วัสดีค่ะ เพนเองค่ะ และนี่คือช่อง penbot ช่องที่จะมาแชร์ความรู้เรื่องการสร้าง Power Platform อย่างง่ายๆสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการสร้าง Subflow ใน Power Automate Desktop นะคะ ตอนนี้เพนอยู่ที่เว็บไซต์ penbot rpa dot com นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากได้รับตัว newsletter จากเพนนะคะ ก็สามารถมาใส่ชื่ออีเมลแล้วก็กด subscribe กันได้นะคะ ระบบจะมีอีเมลส่งไปหาเพื่อนๆ ก็กด confirm subscribe อีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันว่าตัว subflow แล้วก็ main flow คืออะไรนะคะ เวลาที่เพื่อนๆสร้างตัว Power Automate Desktop Flow นะคะ สิ่งที่โปรแกรมจะสร้างให้ก็คือ main flow ค่ะ main flow ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการเขียน action อะไรก็แค่ลากตัว action นะคะ มาวางที่ workspace แล้วก็กรณีที่เราอยากจะสร้าง subflow นะคะ ก็สามารถกดสัญลักษณ์ drop down ตรงนี้ แล้วก็เลือกตัวเครื่องหมายบวก แล้วก็ new subflow ได้เลยค่ะ มันจะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราตั้งชื่อ subflow นะคะ แล้วก็ใส่ action ต่างๆ ได้ตามปกติค่ะ เวลาที่เราต้องการจะเรียก subflow เหล่านี้ เราจะต้องลากตัว action run subflow มาไว้ตรง workspace ที่อยู่ใน main flow นะคะ เพื่อเรียก subflow ตัวนั้นขึ้นมาทำงานค่ะ เพื่อให้เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวเพนจะลองยกตัวอย่างเป็น flow ที่เราเขียนกันไปเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนที่เป็นเรื่องของการอ่าน Excel ด้วย Power Automate Desktop นะคะ ในตัว flow ตัวนั้นเนี่ยก็จะมี action ต่างๆ ตามนี้นะคะ ซึ่งก็คือมีเรื่องของการเปิด Excel get first free column row ของ Excel นะคะ แล้วก็อ่าน Excel แล้วก็เอาไปเขียนลงในตัว Notepad นะคะ แล้วก็ปิด Excel แล้วก็อันนี้จะเป็นบทความที่เพนอธิบายนะคะ ว่าการสร้าง subflow เนี่ย พอเรากด new subflow ไปแล้วก็จะตั้งชื่อได้นะคะ อย่างอันนี้เพนตั้งชื่อเป็น read Excel นะคะ แล้วก็กด save แล้วก็ตัวที่ สอง ที่จะสร้างนะคะ ก็จะชื่อว่า write text to file นะคะ แล้วก็พอเราสร้างตัว subflow สอง อันนี้ขึ้นมานะคะ เราจะลากตัว action ต่างๆนะคะ ย้ายไปอยู่ในตัว subflow นะคะ ก็ที่ main เนี่ยจะเหลือแค่ตัว run subflow สอง ตัวนี้เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ให้ดูภาพนะคะว่ามันสร้าง subflow ได้ยังไง หลังจากที่เราสร้างตัว subflow เรียบร้อยแล้วนะคะ เพนจะให้ add ตัว subflow ที่ สาม นะคะ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่า subflow set variables นะคะ แล้วก็ในนั้นเนี่ยเพนจะให้เพื่อนๆใส่ set variable สอง ตัวนะคะสำหรับเป็นตัว path ของ Excel แล้วก็ path ของตัว Notepad นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปแก้ไขนะคะ จากที่ปกติเนี่ยเราเคย fix ตัวคำสั่ง run Excel ว่าให้เปิด path อะไรนะคะ ก็คือเจ้า path ที่อยู่ตรงนี้นั่นเอง ก็คือจะเปลี่ยนจากตัว path ของจริงอันนี้นะคะ ให้กลายเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า Excel path แบบนี้นะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของ Notepad ที่เราเคยใช้เป็นชื่อ drive C อะไรเหล่านี้นะคะ ก็ให้ใส่เป็นตัวแปรค่ะ อันนี้ก็คือเวลาที่เพื่อนๆนะคะ เอา flow ตัวนี้ไปให้คนอื่นรัน เครื่องของคนอื่นเนี่ยเขาจะมี path ไม่เหมือนกับเรานะคะ เขาอาจจะเป็นชื่อ drive C user ชื่อตัวเขาเอง desktop เป็นต้นนะคะ อันเนี้ยเวลาที่คนอื่นเขาได้ flow ของเราไป เขาจะได้ไปแก้ไขสิ่งที่มันอยู่ใน subflow set variable แล้วก็จะได้รันตัว robot ของเขาได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็คือทุกคนไปแก้ path เป็น path คอมพิวเตอร์ตัวเอง แล้วก็ใช้งานได้นะคะ ก็ทีนี้เรามาดูเรื่องของข้อดีของการเขียน subflow นะคะ การเขียน subflow เนี่ยจะทำให้ main flow มันอ่านได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่างตอนรูปสุดท้ายที่เพนแปะให้ดูเนี่ยก็จะเห็นว่าการทำงานของ flow ตัวนี้นะคะ มันก็คือจะเริ่มจากการประกาศตัวแปรก่อน พอประกาศตัวแปรเสร็จนะคะ ก็จะไปอ่านค่าใน Excel นะคะ จนจบแล้วเนี่ยก็จะไปเขียนค่าลงในตัว Notepad นะคะ action ไหนที่มันมีการทำงานซ้ำๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะแยกไปเป็น sub flow ได้นะคะ เพียงแต่ว่าอันเนี้ยเพนยกตัวอย่างเป็น flow แบบง่ายๆนะคะ ในชีวิตจริงเนี่ย flow ของเรามันจะซับซ้อนกว่าตัวอย่างนี้มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ sub flow นะคะ ก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของการจัดระเบียบนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัว flow อันไหนที่มันจะต้องทำเป็นลักษณะของ branching นะคะ อย่างเช่นว่าเกิด error เนี่ย มันก็จะได้ไปเรียกเฉพาะ sub flow ที่มีเหตุการณ์ error เกิดขึ้น แล้วเราจะจัดการอะไรได้บ้างนะคะ มาที่ Power Automate นะคะ เดี๋ยวเราจะสร้าง subflow นะคะ ก็ไปกดตรง drop down นะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกตรง new subflow นะคะ แล้วก็สำหรับตัว subflow ที่หนึ่งนะคะ เพนจะตั้งชื่อว่า read Excel นะคะ แล้วก็กด save ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะสร้างตัว subflow ที่สองนะคะ ก็จะเป็นตัว write text to file นะคะ แล้วก็กด save นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ตัว main flow นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลากคำสั่งต่างๆ ให้ไปอยู่ใน subflow นะคะ ก็ในที่นี้เดี๋ยวเพนขอลากตัว Excel นะคะ ก็จะมีตัว run Excel get first three column row from Excel worksheet read from Excel worksheet นะคะ แล้วก็ตัว close Excel นะคะ อันนี้เพนกดปุ่ม Control แล้วก็คลิกซ้ายปกตินะคะ หลังจากนั้นเพนจะลากนะคะ มาอยู่ตรง read Excel นะคะ แล้วก็ปล่อยเมาส์นะคะ สี่ action เนี้ยก็จะตามมาอยู่ที่ตัว subflow นี้นะคะ แล้วก็ตัว write text to file นะคะ อันนี้เพนก็แค่ลากมาที่ write text to file subflow ได้เลย จากนั้นนะคะ ตรงฝั่งที่เป็นตัว main flow เราจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า run subflow นะคะ ก็เอา run subflow นะคะ มาวางที่ตัว workspace main นะคะ แล้วก็ตรงนี้เราจะเลือก drop down ได้นะคะ ก็อันนี้เพนขอให้เลือกเป็นตัว read Excel ก่อนนะคะ ก็อีกอันนึงนะคะ จะใช้เป็นตัว write text to file นะคะ เท่านี้เราก็จะได้ตัว main flow นะคะ ที่ไปเรียกตัว sub flow เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้เพิ่มเติมนะคะ ก็คือการเอาชื่อตัวที่เป็น path ตรงนี้นะคะ มาใส่เป็นตัวแปรเนาะที่ตัว subflow set variable ที่เดี๋ยวเราจะสร้างขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวชื่อตรงนี้นะคะ ไปใส่เป็นตัว set variable นะคะ ก็ให้เพื่อนๆ add ตัว subflow ขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อว่า set variable แล้วก็ตรงนี้สามารถขยับได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอันไหนไม่ใช้เนี่ยจริงๆมันก็กดปิดได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า set variable แล้วก็ตรงนี้นะคะ เพนตั้งชื่อเป็น Excel path นะคะ แล้วก็ตรง value นะคะ เราจะใช้ตัวที่เป็น path Excel ของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราส่ง flow นี้ให้คนอื่นเขาจะได้เข้ามาแก้ตรงนี้ได้นะคะ พอเราแก้ตรงนี้เสร็จนะคะ ตรง subflow ที่เป็น read Excel เนี่ย เพนก็จะลบเจ้าชื่อ path ตรงๆที่เรา hard code ตรงนี้นะคะ มาใส่เป็นตัวแปรที่ชื่อว่า Excel path แทนนะคะ แล้วก็เซฟไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เราจะ set variable ของตัวที่มันเป็น text เนาะ เราก็จะใช้เป็นตัว text file path นะคะ ตรงนี้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ เพนอาจจะเขียนไม่เหมือนกับที่เขียนไว้บนเว็บนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะตั้งชื่อตัวแปรว่าอะไร แล้วก็ใส่ตัว value ของ path ที่เราเก็บตัว notepad นะคะ ลงไป แล้วก็มาแก้ที่ตัวนี้นะคะ จากที่ hard code นะคะ เราก็จะใช้ตัวแปรแทนนะคะ ก็จะเป็นตัว text file path ตัวนี้นะคะ แล้วก็ save แล้วก็จะต้องเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเราจะต้อง run subflow ที่เป็นเรื่องของการ set variable ก่อนนะคะ เท่านี้นะคะ เราจะได้ตัว main flow ที่เรียกตัว subflow สามตัวนี้นะคะ เราก็จะเข้ามากำหนดค่านะคะ ตัวแปรว่า Excel path แล้วก็ text file path เนี่ยคืออะไรนะคะ เข้าไปอ่านค่าใน Excel เนาะ แล้วก็เขียนตัว text อันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวลองรันดูนะคะ อันนี้ก็รันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัว text file path ตัวนี้กันนะคะ อันนี้เนาะก็จะได้เป็นค่าออกมาอ่าเป็น comma separated แบบนี้นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับการสร้างตัว subflow นะคะ จริงๆมันจะมีอันที่คล้ายๆกันอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการ run desktop flow นะคะ จะเป็นตัวนี้ แต่ว่าถ้าเป็นการ run desktop flow เนี่ย ก็คือจะเป็น flow ที่อยู่แยกแยกตัว flow กันไปเลย ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเพนมี flow ตัวที่เมื่อกี้นี้นะคะ เป็น launch read close Excel อยากจะให้ไปเรียกอีก flow หนึ่งนะคะ ชื่อแบบ Python อะไรเงี้ย เราจะต้องไปสร้างตัวแปร input output ด้วยนะคะ เดี๋ยวอันนั้นถ้ามีโอกาสจะมาสอนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้สำหรับเรื่อง subflow ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ
ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจาก penbot กันด้วยนะคะ และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องของเราก็สามารถกดปุ่ม Thanks ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา และขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ